อย่างไรก็ตามศูนย์ต้องเกิด 800 820 นี้จะต้องทำให้รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นดินอย่างนี้น้ำอย่างนี้อากาศอย่างนี้ควรปลูกอะไร และไม่ใช่อย่างเดียว ซึ่งก็ตรงกับแนวความคิดของ ที่ได้แสดงไว้อยู่ข้างหน้านี่นะครับแต่ของผมเนี่ยปฏิบัติเลยนะครับ 800 820 จะต้องเกิดและต้องขับเคลื่อนให้เกิด นะครับวันนี้ผมจะใช้การขับเคลื่อนโดย Single Command ทำให้ศูนย์นี้เกิด 800 820 อาจจะเป็นศูนย์ที่อยู่ในทุ่งนา ที่ปลูกข้าวโดยทั่วไป แต่ว่าศูนย์นี้ไม่แนะนำให้ปลูกข้าว อาจจะแนะนำให้ปลูกอย่างอื่น ในช่วงระยะเวลาในปี 59 นี้ผมคาดหวังว่าและผมได้กำหนดเป็นนโยบายชัดเจนแล้วว่า 800 820 นี้ต้องเกิด นะครับเพื่อชี้นำเพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่นั้นได้เข้าใจว่ามันไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องปลูก สิ่งที่เขาเคยทำมาแล้วก็ได้ เราพบว่าหลายพื้นที่นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยน แล้วก็ได้พบว่า ทำให้เขามีรายได้ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม แต่วันนี้ในเรื่องของข้าวผมมาพูดตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตเลยไปหน่อยนะครับ ว่า 800 820 นั้นจะเป็นรากฐาน หรือแม้กระทั่งที่เราพูดกันเรื่องของโซนนิ่ง ผมคิดว่าโซนนิ่งนั้นเกิดขึ้นยากมากนะครับ ถ้าเกษตรกรยังไม่เข้าใจ และยังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นในการที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกของเขาได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่วันนี้กระทรวงเกษตรจะดำเนินการในเรื่องพวกนี้ นอกจากนั้นนะครับเรื่องของงานวิจัย และการพัฒนา ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้ความสนใจและจะต้องเดินหน้าอย่างจริงจัง นะครับเราพบว่าหลายๆประเทศนะครับที่อยู่รอบๆเราเนี่ย ก็มีศักยภาพในการปลูกข้าวเช่นเดียวกับเรานะครับถึงแม้ อาจจะยังตามหลังเราอยู่บ้างแต่ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเราไม่เดินหน้าต่อไปในไม่ช้า นะครับเขาก็คงมาทัน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่วันนี้อยากจะให้ ได้ ทราบว่ากระทรวงเกษตรให้ความสนใจกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์ นะครับผมได้เดินทางไปต่างประเทศก็พบว่าหลายประเทศนะครับวันนี้สนใจกับสินค้าที่เป็นอินทรีย์ นะครับแล้วราคาสูง กว่าปกติเยอะมากเลยนะครับ หลายประเทศที่ให้ความสำคัญต่อเรื่องของ ผู้สูงอายุ นะครับวันนี้ประชาคมโลกก็เข้ากำลังก้าวเข้าไปสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นช่องทางอันหนึ่งซึ่งหากว่าเรา สนับสนุนให้เกิดเกษตรอินทรีย์ได้อย่างแท้จริง ผมกำหนดแนวทางในการดำเนินการในอนาคตนะครับสำหรับ กลุ่มชาวนาไว้4กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกคือเป็นชาวนาที่ผลิตเชิงอุตสาหกรรมนะครับผมคิดว่าถ้าทำแบบนี้ในทำลักษณะที่จะเป็นในเชิงอุตสาหกรรมหรือเป็นเรื่องของการส่งออกเป็นหลักนี่นะครับ จำเป็นอย่างยิ่งต้องทำในลักษณะแปลงใหญ่ อันนี้จะอยู่ในเรื่องของการบริหารจัดการด้วย นะครับผมเชื่อว่าถ้าหากว่าปล่อยให้เกษตรกรชาวนา นะครับต่างคนต่างทำ โอกาสที่จะยืนอยู่และแข่งขัน น่าจะยาก ดังนั้นวันนี้ นโยบายของกระทรวงเกษตรจึงกำหนดให้ ทุกจังหวัดอย่างน้อยต้องมีแปลงใหญ่1แปลง แปลงใหญ่นั่นก็คือการรวมแปลงนะครับให้เกษตรกรรวมแปลงกันให้ได้ อันที่เรารวมแปลงกันได้เนี่ยนะครับ มันจะตามมาด้วยกันหลายเรื่องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การลดต้นทุนจากเครื่องจักร นะครับการลดต้นทุนจากการซื้อปัจจัยการผลิต หรือแม้กระทั่งการนำไปสู่การตลาด นะครับวันนี้เรื่องของการรวมแปลงใหญ่จึงเป็นนโยบาย ที่จะต้องดำเนินการให้เกิดขึ้น ในกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มเกษตรทางเลือกในหลากหลายรูปแบบ อาทิเช่นเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยเกษตรผสมผสานอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราจะต้องจัดกลุ่มให้เกษตรกร นะครับ กลุ่มที่3ก็เป็นกลุ่มที่ผสมผสานระหว่างกลุ่ม1กลุ่ม2นะครับอาจจะเรียกว่าเกษตรพันธสัญญานะครับซึ่งอันนี้อาจจะมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วย นะครับที่ท่านนายกพูดถึงในระยะนี้เสมอก็คือเรื่องของประชารัฐนะครับในการที่จะเอาทั้ง เกษตรกรนะครับส่วนราชการและก็ภาคเอกชนมาร่วมดำเนินการกันนะครับในการทำ เกษตรและการทำนาในอนาคตนะครับและกลุ่มสุดท้ายนะครับคือเกษตรอาชีพเสริม ซึ่งผมเรียนเลยนะครับผมเป็นห่วงมากๆเลยนะครับว่าการทำเกษตรกรรมในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าทำอย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากผมเชื่อว่าจะยากนะครับ ถึงแม้ชาวนาจะปลูกข้าวได้มากขึ้นเราจะเพิ่มผลผลิต ต่อไร่ให้มากขึ้นลดต้นทุนอย่างไรก็ตามบริหารจัดการอย่างไรก็ตามนะครับและสุดท้ายสามารถขายได้สู่การตลาดก็ตาม นะครับ ก็ยังเสี่ยงต่อความไม่พ้นจากความยากจน ผมถามคนที่อยู่ด้วยกันนะครับที่ทำงานด้วยกันถามบางคนก็เป็นลูกชาวนา เขาก็บอกว่าปีหนึ่งทำนา4 เดือน5 เดือนหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร ก็สะท้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ารายได้ถ้าทำแบบนี้ไม่มีทางทั้งชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีก็กำชับผมเหลือเกินนะครับว่า ต้องให้เกษตรกรเนี่ยมีอาชีพทางเลือก วันนี้สวนยางนะครับก็ได้มีการขออนุมัติงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับให้มากู้เงิน นะครับภายในวงเงินรายละ 100,000 บาทอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อจะเอาเงินตรงนั้นไปทำอาชีพเสริม ในสวนยาง ผมก็มองเห็นว่าเกษตรกร ชาวนาก็น่าจะมีโอกาสที่จะต้องทำอาชีพเสริมนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับลักษณะการประกอบอาชีพ ทำนาที่แตกต่างกันนะครับและทำให้นโยบายข้าวและชาวนาในอนาคตนั้นมีความซับซ้อนมากขึ้น สิ่งเหล่านี้จึงเป็นโจทย์หรือเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่รัฐบาลหรือแม้กระทั่งภาคเอกชนหรือทุกภาคส่วนรวมทั้งนักวิชาการซึ่งจะต้องมาร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็งต่อไป นะครับผม ในท้ายสุดนี้ผมก็ขอยืนยันนะครับว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการที่จะทำงานเพื่อพี่น้องชาวนาบนพื้นฐาน ของการมีส่วนร่วมกันของทุกภาคส่วน ในรูปแบบของประชารัฐ นะเพื่อให้การผลิตข้าวและชาวนาทั่วประเทศประสบความสำเร็จชาวนามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม อย่างมีความสุขและยั่งยืนตลอดไปนะครับ และในท้ายสุดนี้ก็ ผมคิดว่าเป็นเวลาที่สมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิดการประชุมเวทีข้าวไทยประจำปี 2558 และขอให้การประชุมในวันนี้ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ที่ตั้งใจไว้ทุกประการขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอเรียนเชิญท่าน รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายบริการวิชาการดร.ดำรงศรีพระรามค่ะ ผู้แทนของมหาวิทยาลัยนะคะมอบของที่ระลึกขอบคุณท่านประธานในพิธีค่ะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรนะคะซึ่ง จัดทำโดยสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ขออนุญาตเรียนท่านประธานนะคะภาพต่อไปก็จะเป็นภาพหมู่นะคะของคณะผู้ร่วมจัดงาน4ขั้นตอนนี้ต้องทำไปพร้อมๆกันทั้ง4ด้านและที่สำคัญค่ะท่านใช้ระบบการบริหารงานเชิงบูรณาการนะคะ Single Command นะคะในการทำงานด้วยก็คิดว่าคงจะเป็นการทำงานที่รวดเร็วแล้วก็กระชับแล้วก็เป็นฐานข้อมูลที่ทำไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะคะและรวมถึงชาวนาค่ะในแนวคิดของท่านนะคะได้มีการปรับเปลี่ยนชาวนาออกเป็น4กลุ่มด้วยกันสำคัญนะคะลำดับต่อไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานบนเวทีสักครู่รวมทั้งท่าน ประธานมูลนิธิข้าวไทยด้วยนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีมอบรางวัลนะคะการประกวดนะคะการประกวดภาพถ่ายค่ะนะคะของโครงการประกวดภาพถ่ายข้าวคือชีวิตวัฒนธรรมข้าวในประเทศอาเซียนนะคะซึ่งก็เชิญชวนทุกประเทศในอาเซียนนะคะพุทธศาสนิกชนนะคะเป็นภาพถ่ายที่จังหวัดราชบุรีค่ะสวยงามมากไปชมได้นะคะส่วนรางวัลที่2ค่ะนะคะมาจากประเทศสหภาพพม่าค่ะโดยมิสเตอร์อองโจตวนค่ะผู้ได้รับรางวัลที่2ค่ะเป็นภาพ Carry Paddy Home ค่ะเรียนเชิญค่ะ ก็เป็นภาพของหญิง ชาวพม่านะคะในการที่จะแบก ข้าวนั้นกลับบ้านอย่างมีความสุขนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ รางวัลที่3ค่ะจากประเทศไทยค่ะนะคะได้แก่นายปฐมพัฒน์มีลาภค่ะนะคะเป็นภาพชื่อว่าทุ่งนาแห่งความรักนะคะภาพนี้ถ่ายที่ประเทศเวียดนามนะคะเป็นการทำนาขั้นบันไดนะคะก็สวยงามมากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านประธานในพิธีแล้วก็ขอบพระคุณท่านประธานมูลนิธิข้าวไทยด้วยค่ะสำหรับพิธีการในส่วนเช้าวันนี้นะคะ
ควรจะปลูกอะไร และคำว่าอะไรนี่ไม่ใช่เป็นแค่ แนะนำว่าควรจะปลูกข้าวควรจะปลูก ส้มโอควรจะปลูกกล้วย แต่ต้องเอาเรื่องที่ผมพูดในตอนต้นมาเกี่ยวด้วยนั่นก็คือว่าแล้วตลาดล่ะ ใน80820นี้จะต้องไป ทำให้เกิดขึ้น นะครับผมมีเวลาอยู่ไม่นานนักนะครับตามรถแมพของท่านนายกรัฐมนตรีก็ประมาณสักปี60กลางๆปีนะครับก็เหลืออีกปีกว่าๆผมก็เร่งรัดบอกว่าศูนย์นี้ต้องเกิดให้ได้ แต่การคาดหวังที่จะให้เกษตรกรมาใช้ศักยภาพของศูนย์นี้ได้มากน้อยอย่างไร อันนั้นเป็นเรื่องยากต้องใช้เวลาแต่ไม่เป็นไรอย่างไรก็ตามศูนย์ต้องเกิด80820นี้จะต้องทำให้รู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นดินอย่างนี้น้ำอย่างนี้อากาศอย่างนี้ควรปลูกอะไร และไม่ใช่อย่างเดียวซึ่งก็ตรงกับแนวความคิดของ ที่ได้แสดงไว้อยู่ข้างหน้านี่นะครับแต่ของผมเนี่ยปฏิบัติเลยนะครับ80820จะต้องเกิดและต้องขับเคลื่อนให้เกิด นะครับวันนี้ผมจะใช้การขับเคลื่อนโดย Single Command ทำให้ศูนย์นี้เกิด80820อาจจะเป็นศูนย์ที่อยู่ในทุ่งนา ที่ปลูกข้าวโดยทั่วไป แต่ว่าศูนย์นี้ไม่แนะนำให้ปลูกข้าว อาจจะแนะนำให้ปลูกอย่างอื่น ในช่วงระยะเวลาในปี 59 นี้ผมคาดหวังว่าและผมได้กำหนดเป็นนโยบายชัดเจนแล้วว่า 808.20 นี้ต้องเกิด นะครับเพื่อชี้นำเพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่นั้นได้เข้าใจว่ามันไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องปลูก สิ่งที่เขาเคยทำมาแล้วก็ได้ เราพบว่าหลาย หลายพื้นที่นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยน แล้วก็ได้พบว่าทำให้เขามีรายได้ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม แต่วันนี้ในเรื่องของข้าวผมมาพูดตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตเลยไปหน่อยนะครับ ว่า 808.20 นั้นจะเป็นรากฐาน หรือแม้กระทั่งที่เราพูดกันเรื่องของโซนนิ่ง ผมคิดว่าโซนนิ่งนั้นเกิดขึ้นยากมากนะครับ ถ้าเกษตรกรยังไม่เข้าใจ และยังไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นในการที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกของเขาได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่ วันนี้กระทรวงเกษตรจะดำเนินการในเรื่องพวกนี้ นอกจากนั้นนะครับเรื่องของงานวิจัย และการพัฒนา ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้ความสนใจและจะต้องเดินหน้าอย่างจริงจัง นะครับเราพบว่าหลายๆประเทศนะครับที่อยู่รอบๆเราเนี่ย ก็มีศักยภาพในการปลูกข้าวเช่นเดียวกับเรานะครับถึงแม้ อาจจะยังตามหลังเราอยู่บ้างแต่ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเราไม่เดินหน้าต่อไปในไม่ช้า นะครับเขาก็คงมาทัน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่วันนี้อยากจะให้ ได้ ทราบว่ากระทรวงเกษตรให้ความสนใจกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์ นะครับผมได้เดินทางไปต่างประเทศก็พบว่าหลายประเทศนะครับวันนี้สนใจกับสินค้าที่เป็นอินทรีย์ นะครับแล้วราคาสูง กว่าปกติเยอะมากเลยนะครับ หลายประเทศที่ให้ความสำคัญต่อเรื่องของ ผู้สูงอายุ นะครับวันนี้ประชาคมโลกก็เข้ากำลังก้าวเข้าไปสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นช่องทางอันหนึ่งซึ่งหากว่าเรา สนับสนุนให้เกิดเกษตรอินทรีย์ได้อย่างแท้จริง ผมกำหนดแนวทางในการดำเนินการในอนาคตนะครับสำหรับ กลุ่มชาวนาไว้4กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มแรกคือเป็นชาวนาที่ผลิตเชิงอุตสาหกรรมนะครับผมคิดว่าถ้าทำแบบนี้ในทำลักษณะที่จะเป็นในเชิงอุตสาหกรรมหรือเป็นเรื่องของการส่งออกเป็นหลักนี่นะครับ จำเป็นอย่างยิ่งต้องทำในลักษณะแปลงใหญ่ อันนี้จะอยู่ในเรื่องของการบริหารจัดการด้วย นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าหากว่าปล่อยให้เกษตรกรชาวนา นะครับต่างคนต่างทำ โอกาสที่จะยืนอยู่และแข่งขัน น่าจะยาก ดังนั้นวันนี้ นโยบายของกระทรวงเกษตรจึงกำหนดให้ ทุกจังหวัดอย่างน้อยต้องมีแปลงใหญ่1แปลง แปลงใหญ่นั้นก็คือการรวมแปลงนะครับให้เกษตรกรรวมแปลงกันให้ได้ อันที่เรารวมแปลงกันได้เนี่ยนะครับ มันจะตามมาด้วยกันหลายเรื่องด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การลดต้นทุนจากเครื่องจักร นะครับการลดต้นทุนจากการซื้อปัจจัยการผลิต หรือแม้กระทั่งการนำไปสู่การตลาด นะครับวันนี้เรื่องของการรวมแปลงใหญ่จึงเป็นนโยบาย ที่จะต้องดำเนินการให้เกิดขึ้น ในกลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มเกษตรทางเลือกในหลากหลายรูปแบบ อาทิเช่นเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยเกษตรผสมผสานอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเราจะต้องจัดกลุ่มให้เกษตรกร นะครับ กลุ่มที่3ก็เป็นกลุ่มที่ผสมผสานระหว่างกลุ่ม1กลุ่ม2นะครับอาจจะเรียกว่าเกษตรพันธสัญญานะครับซึ่งอันนี้อาจจะมีภาคเอกชนเข้ามาร่วมด้วย นะครับที่ท่านนายกพูดถึงในระยะนี้เสมอก็คือเรื่องของประชารัฐนะครับในการที่จะเอาทั้ง เกษตรกรนะครับส่วนราชการและก็ภาคเอกชนมาร่วมดำเนินการกันนะครับในการทำ เกษตรและการทำนาในอนาคตนะครับและกลุ่มสุดท้ายนะครับคือเกษตรอาชีพเสริม ซึ่งผมเรียนเลยนะครับผมเป็นห่วงมากๆเลยนะครับว่าการทำเกษตรกรรมในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าทำอย่างเดียวเนี่ยโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากผมเชื่อว่าจะยากนะครับ ถึงแม้ชาวนาจะปลูกข้าวได้มากขึ้นเราจะเพิ่มผลผลิต ต่อไร่ให้มากขึ้นลดต้นทุนอย่างไรก็ตามบริหารจัดการอย่างไรก็ตามนะครับและสุดท้ายสามารถขายได้สู่การตลาดก็ตาม นะครับ ก็ยังเสี่ยงต่อความไม่พ้นจากความยากจน ผมถามคนที่อยู่ด้วยกันนะครับที่ทำงานด้วยกันถามบางคนก็เป็นลูกชาวนา เขาก็บอกว่าปีหนึ่งทำนา4 เดือน 5 เดือนหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร ก็สะท้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ารายได้ถ้าทำแบบนี้ไม่มีทางทั้งชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ท่านนายกรัฐมนตรีก็กำชับผมเหลือเกินนะครับว่า ต้องให้เกษตรกรเนี่ยมีอาชีพทางเลือก วันนี้สวนยางนะครับก็ได้มีการขออนุมัติงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับให้มากู้เงิน นะครับภายในวงเงินรายละ 100,000 บาทอัตราดอกเบี้ยต่ำเพื่อจะเอาเงินตรงนั้นไปทำอาชีพเสริม ในสวนยาง ผมก็มองเห็นว่าเกษตรกร ชาวนาก็น่าจะมีโอกาสที่จะต้องทำอาชีพเสริมนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับลักษณะการประกอบอาชีพ ทำนาที่แตกต่างกันนะครับและทำให้นโยบายข้าวและชาวนาในอนาคตนั้นมีความซับซ้อนมากขึ้น สิ่งเหล่านี้จึงเป็นโจทย์หรือเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่รัฐบาลหรือแม้กระทั่งภาคเอกชนหรือทุกภาคส่วนรวมทั้งนักวิชาการที่จะต้องมาร่วมกันทำงานอย่างเข้มแข็งต่อไป นะครับผม ในท้ายสุดนี้ผมก็ขอยืนยันนะครับว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการที่จะทำงานเพื่อพี่น้องชาวนาบนพื้นฐาน ของการมีส่วนร่วมกันของทุกภาคส่วน ในรูปแบบของประชารัฐ นะเพื่อให้การผลิตข้าวและชาวนาทั่วประเทศประสบความสำเร็จชาวนามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม อย่างมีความสุขและยั่งยืนตลอดไปนะครับ และในท้ายสุดนี้ก็ ผมคิดว่าเป็นเวลาที่สมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิดการประชุมเวทีข้าวไทยประจำปี 2558 และขอให้การประชุมในวันนี้ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ที่ตั้งใจไว้ทุกประการขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณท่านประธานในพิธีพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะขออนุญาตเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีการต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนนะคะปรับเปลี่ยนเวทีสักครู่หนึ่งและขอเรียนเชิญท่านดร.สุเมธตันติเวชกุลประธานมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ ทุกท่านได้รับทราบนะคะถึงปาฐกถาพิเศษแล้วนะคะเรื่องของนโยบายข้าวและชาวนาแห่งชาติจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะซึ่งก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยท่านได้มอบภาพรวมใหญ่ๆให้เรานะคะได้เห็นถึงสถานการณ์ข้าวในปัจจุบันแล้วก็รวมไปถึงท่านวิเคราะห์แล้วก็ประกาศนโยบายอย่างชัดเจนหลายนโยบายทีเดียวค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ดร.สุเมธตันติเวชกุลนะคะมอบของที่ระลึกขอบคุณท่านประธานในโอกาสที่ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดการประชุมเวทีข้าวไทยในปีนี้ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่าข้าวนะคะที่ได้รับรางวัลจากการประกวดนวัตกรรมข้าวไทยค่ะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่าน รักษาการแทนรองอธิการบดีฝ่ายบริการวิชาการดร.ดำรงศรีพระรามค่ะ ผู้แทนของมหาวิทยาลัยนะคะมอบของที่ระลึกขอบคุณท่านประธานในพิธีค่ะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรนะคะซึ่ง จัดทำโดยสถาบัน